อย่างไอตัวในรูปเนี่ยในสไลด์ของเราเนี่ยค่ะที่เขาดึงเอาสามแผนกที่ว่าจะเป็นจัดซื้อหรือผลิต <coughs> แล้วก็การขายเนี่ยถ้าเด็กสังเกตดูมันก็คือต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนั่นแหละที่เขาจะต้องมีการส่งข้อมูลหากัน ไม่ว่าสินค้าจะมีผลิตเอาไว้แล้วหรือว่ายังไม่ได้ผลิตนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจดไปแล้วก็ต้องอธิบายให้ได้ด้วยว่ามันทำอย่างไรขั้นตอนเป็นอย่างไรเวลาที่อาจารย์ถามในข้อสอบ อาจารย์อาจจะให้เด็กๆอธิบายขั้นตอนตรงนี้ของ อี อาร์ พี เด็กต้องสามารถอธิบายได้ว่าพอออเดอร์เข้ามามันจะไปเจอใครจะไปทำอะไรก่อนอย่างไรบ้าง yes กับ no แตกต่างกันยังไง นะคะตรงนี้ต้องจดเพิ่มเติมไปแล้วก็ ทำ <coughs> ความเข้าใจด้วยตัวเองทีนี้ชนิดของตัว อี อาร์ พี เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันแบบสองชนิดใหญ่ๆแล้วก็มันเป็นสองชนิดที่มีการปรับปรุงนะคะพัฒนา ให้เนื้อหาเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับหลายๆองค์กรเหมือนกันโดยตอนแรกเนี่ย อี อาร์ พี ดูเหมือนว่าจะเป็นระบบที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เอามาใช้ได้เฉพาะกับธุรกิจที่ใหญ่ถูกไหมคะแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีการปรับให้ อี อาร์ พี มีความยืดหยุ่นสามารถที่จะใช้กับธุรกิจที่เป็นขนาดกลางหรือว่าเป็นขนาดที่เป็นแบบ เอส เอ็ม อี ได้โดยที่แต่ก่อนเนี่ย อี อาร์ พี จะถูกอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ตอนต้นว่ามันจะถูกเซตมาแยกเลยว่าจะใช้กับธุรกิจอะไร อี อาร์ พี ที่จะไปใช้กับอุตสาหกรรมการผลิตประเภทต่างๆเขาก็จะถูกเซตมาให้สอดคล้องกับกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าเป็นผลิตรถยนต์หรือว่าจะเป็นผลิตกระดาษนะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับให้ อี อาร์ พี เนี่ยเข้าใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถดูธุรกิจที่มีขนาดเล็กลงได้นะคะซึ่งก็จะมีชื่อที่เขาใช้ ดังๆเลยก็จะมีระบบ Oracle แล้วก็ เอส เอ พี ตัวนี้นะคะที่เขานิยมใช้กันแล้วก็เป็นติดอันดับด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว แซป หรือตัว Oracle เนี่ย ก็มีการใช้งานกันค่อนข้างแพร่หลายในปัจจุบันนี้นะคะ ลักษณะสำคัญของตัวระบบ อี อาร์ พี นั้นนะคะอย่างที่ ได้ดูกันมาหลายสไลด์นะคะเราจะเห็นเลยว่าข้อดีข้อเด่นของมันอย่างหนึ่งก็คือมันมีการบูรณาการงานต่างๆเข้าด้วยกันไม่ว่าจะมีการเชื่อมโยงกันผ่านกี่แผนกก็ตามมันทำได้หมดไม่ยุ่งยากแล้วก็ทำได้รวดเร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะสำคัญของระบบ อี อาร์ พี ตัวหนึ่งเลยก็คือมันมีการบูรณาการงานต่างๆเข้าด้วยกันได้ ทำให้โฟลว์ในการทำงานทุกอย่างลื่นไหล นะตั้งแต่เรื่องของการจัดซื้อเรื่องของการผลิตการขายแล้วก็บัญชีการเงินต่างๆนะก็จะมีความเชื่อมโยงกันทำให้การไหลของข้อมูลมันเกิดประสิทธิภาพที่สุดนะคะเพราะฉะนั้น อี อาร์ พี เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นระบบในการจัดการกับข้อมูลเนาะซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการงานต่างๆเนี่ยเชื่อมโยงกันแล้วก็ออก ให้เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่อาจารย์ได้อธิบายตาม flow และ process เมื่อกี้นะคะมันเก่งมากก็ต้องบูรณาการหรือจะดูภาพนี้จริงๆภาพนี้มันมันไม่สามารถที่จะทำให้ตัวอักษรมันใหญ่ได้มากกว่านี้แล้วนะคะแต่ว่า ก็อยากจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงแต่ละแผนกเข้าด้วยกันเหมือนที่อาจารย์อธิบายไปมีเรื่องของคลังและจัดซื้อมีเรื่องของการผลิตนะคะมีเรื่องของการ การขายเนาะและนี้ก็เป็นระบบบัญชีทั้งหมด นะคะทั้งสี่ส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ สี่ เอ็ม ที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะสามารถที่จะเชื่อมโยงและพ่วงกันได้ตลอดทั้งหมดเลยทั้งที่แผนกแต่ละแผนกเนี่ยเป็นระบบและเป็นแผนกที่ใหญ่มากแล้วก็มีการทำงานที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนโดยเฉพาะระบบบัญชีนะคะถ้าดูจากฝั่งนี้เราจะเห็นเลยค่ะว่ามันมีทั้งการชำระหนี้ซึ่งบริษัททุกบริษัทมีหนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการรับเงินของลูกค้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเป็นเครดิตหรือแม้แต่เป็นการเอาสินค้ามาแลกสินค้าเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะระบบบัญชีก็จะต้องมีการจดจำวิธีการต่างๆของเขาที่ผ่านมาในการทำธุรกิจเนาะว่าลูกค้าเจ้านี้จ่ายเงินยังไงลูกค้าเจ้านี้มีการกำหนดชำระเมื่อไหร่หรือแม้แต่ฝั่งของซัพพลายเออร์ต้องจ่ายตังค์ให้ซัพพลายเออร์เมื่อไหร่นะคะเขาก็ต้องมีการบริหารจัดการตรงนี้เช่นเดียวกันในส่วนของการผลิตที่ก็มีขั้นตอนทั้งต้อง planning ทั้งต้องดู เอ็ม อาร์ พี ทั้งต้องดู บอม นะคะทุกอย่างต้องเชื่อมโยง เข้าด้วยกันให้ได้นะอันนี้คือการบูรณาการ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะรวมงานแล้วก็ทำให้เกิดการทำงานแบบ real time หรือทันท่วงทีขึ้นมาการรวมระบบงานต่างๆของ อี อาร์ พี จะเกิดขึ้นทันเวลาทันทีเกิดขึ้นจริงแบบ real time อย่างทันทีนะคะช่วยให้สามารถทำการปิดบัญชีได้ทุกวันเป็นรายวัน คำนวณต้นทุนกำไรขาดทุนได้นะคะตรงนี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญ งานธนาคารค่ะก็ต้องใช้ อี อาร์ พี เหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องของเงินทองที่ไหลเข้ามาจ่ายเข้าจ่ายออกรับเข้ารับออกนะคะต้องเคลียร์ปิดจ็อบให้ได้ทุกวันเพราะฉะนั้นการทำงานแบบเรียลไทม์เนี่ยจะเป็นการทำงานที่พอมีข้อมูลเข้ามาปุ๊บ ทุกๆแผนกรับทราบพร้อมกันได้รับข้อมูลพร้อมกัน ไม่ได้มีการรอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการส่งต่อข้อมูลให้ เพราะนั้นพอมีข้อมูลเข้ามาปุ๊บทุกๆแผนกจะทำงานแบบขนานคู่ขนานกันไปนะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มาก ไม่เกิดการรอคอยไม่ต้องรอคำสั่งต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเก่งเรื่องนี้เหมือนกัน นอกจากนั้นนะคะ พอเอา อี อาร์ พี เนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของการจัดการข้อมูล เพราะฉะนั้น อี อาร์ พี จะมี Database ขนาดใหญ่ Database ขนาดใหญ่ที่เป็นคลังของข้อมูลเนี่ยที่ถือว่าเป็นคลังกลางของบริษัทเนี่ยนะคะ ในการเก็บข้อมูลเข้ามาไว้เป็นที่เดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะกระจายต่อออกไปให้คนอื่นๆในบริษัทได้พร้อมๆกัน ข้อเด่นของระบบนี้ที่เกี่ยวข้องกับตัว อี อาร์ พี นะคะ นั่นก็คือดูสไลด์นี้เลยนะคะ ระบบเก่า ระบบเก่าตอนที่ไม่ได้เอา อี อาร์ พี มาใช้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบ one fax several place one fax several place ก็คือเวลาที่มีข้อมูลเข้ามา จะใช้วิธีการส่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไปให้แต่ละฝ่ายบันทึกข้อมูลเอง รับทราบข้อมูลเองนะคะ แล้วก็เก็บข้อมูลเอาไว้ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความซ้ำซ้อนได้ อันนี้ไม่ต้องยกตัวอย่างที่ไหนไกลเลยค่ะ เด็กๆรู้จักการเวียนเอกสารไหม การเวียนเอกสารภายในองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนหรือรัฐรัฐบาลเนี่ยนะคะ การเวียนเอกสารความหมายก็คือ เขาจะมีการซีร็อกข้อมูลส่งไปให้กับทุกแผนกเซ็นรับทราบ แล้วก็เก็บข้อมูลเหล่านั้นเข้าแฟ้มไว้ ในมอรังสิตทุกวันนี้ก็ยังทำแบบนั้นอยู่เหมือนกัน ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับเราเลย เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เข้ามามันจะกลายเป็น one fax several place เข้ามาที่เดียว เข้ามาครั้งเดียว แต่เก็บหลายที่ ซึ่งการเก็บหลายที่บางครั้งไม่ได้จำเป็น แล้วก็อาจจะเกิดความซ้ำซ้อน แล้วก็เสียเวลาเสียเนื้อที่ในการจัดเก็บ แต่เราพอเอา อี อาร์ พี มาใช้นะคะ มันจะกลายเป็น one fax one place เข้ามาปุ๊บ ข้อมูลต่างๆที่เข้ามา ออเดอร์ต่างๆที่เข้ามา จะถูกจัดเก็บเอาไว้ที่เดียว เป็น Data กลาง เป็น center กลางขององค์กร ซึ่ง center กลางตรงนี้จะทำหน้าที่ในการคัดแยก แล้วก็ส่งข้อมูลที่จำเป็นไปให้กับแผนกที่จำเป็นต้องรับทราบ เข้าใจไหมคะ มันแตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบแรกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ต้องรู้ก็ต้องเก็บเอาไว้ แต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ พอเข้ามาปุ๊บเขาจะส่งข้อมูลไปให้กับคนที่จำเป็นต้องรู้ทันทีนะคะ อย่างที่จะอธิบายอันนี้เมื่อกี้ Data เนี่ยมันส่งมาให้กับ Officer เช็คต่างๆทำการอะไรต่างๆของมันเนี่ยนะคะ แล้วข้อมูลมันก็จะส่งถูกส่งผ่าน yes กับ no เนี่ยทำพร้อมๆกันเป็นแบบคู่ขนาน ใครที่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้าง การผลิตจำเป็นต้องใช้ข้อมูลอะไร Purchase ต้องใช้ข้อมูลอะไร Sale ต้องใช้ข้อมูลอะไร อี อาร์ พี ก็จะส่งให้แบบไม่ต้องผ่านใครเลย มีข้อมูลกลางในการส่งข้อมูลให้แผนกนั้นโดยตรง แล้วก็ทำเป็นคู่ขนานกันไป ตัวนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจให้ดีนะ ลักษณะของ อี อาร์ พี มันเป็นจุดเด่นของเขาเลยค่ะ ก็คือเก่งเรื่องบูรณาการ เก่งเรื่องของการทำงานแบบเรียลไทม์ แล้วก็เก่งเรื่องของการกระจายข้อมูล ที่มีการบริหารจัดการการเก็บที่ดี เปลี่ยนจาก one flag several place เป็น one flag one place นะคะ ถามว่า อี อาร์ พี นั้นสามารถที่จะเอามาใช้กับระบบสำคัญสำคัญในองค์กรระบบใดบ้าง ตั้งแต่ระบบคำสั่งซื้อหรือ Sale Order เลยค่ะ แล้วก็มี Inventory Control ซึ่งบอกเอาไว้เลยว่าตัว Inventory เนี่ยเป็นอะไรที่วุ่นวายมาก แล้วก็เพิ่มต้นทุนให้กับองค์กรมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเราไม่มีการบริหารจัดการ Inventory ที่ดี Inventory เราอาจจะบวมได้ หรือ Inventory เราอาจจะไม่พอ การจัดเก็บไม่พอเพียงต่อความต้องการไม่สอดคล้องกัน demand กับ supply ไม่สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นต้องเอา อี อาร์ พี มาใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือระบบสั่งซื้อหรือ purchasing หรือการจัดซื้อจัดจ้าง ตัว อี อาร์ พี ก็จะต้องจำเป็นต้องเอามาใช้เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกว่ามันต้องมีการข้อมูลหลาย ๆ ตัว ก่อนที่จะซื้อเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร ก็จะต้องมีการรับทราบข้อมูลจากฝ่ายผลิตมาก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องของ manufacturing แล้วก็ financial ด้วย สิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็คือ material มันก็คือเอ่อ machine money แล้วก็ manpower นั่นเองนะคะ ถ้าเราดูไปในแต่ละระบบเห็นไหมคะ Sale Order Purchasing System เนี่ยทำอะไรบ้าง ตัว Sale Order นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับใบเสนอราคาการขาย ตรงเนี้ยแผนกขายเนี่ย คำรับคำสั่งซื้อเนี่ยก็คือจะต้องเชื่อมโยงกับตัวลูกค้านะคะ แล้วก็จะต้องมีการทำใบเสนอราคานะคะทำใบสั่งสั่งซื้อต่างๆทำใบเบิกสินค้า เห็นไหมคะตัวข้างล่างเนี่ยจะมีการจัดทำใบเบิกสินค้า เพื่อการหีบห่อหรือ packing เตรียมส่งให้ลูกค้า ก็สอดคล้องกับที่อาจารย์อธิบายตรงนี้ไหมเซลล์ก็จะต้องมีการทำใบเบิกสินค้าไปที่ ดี ซี หรือ Warehouse เพื่อให้เขาแพ็คและเตรียมจัดส่งไปให้กับลูกค้านะคะ มีการกำหนดระบบขายได้ตามกลุ่มลูกค้า เพราะว่าฝ่ายเซลล์เนี่ยเป็นฝ่ายที่อยู่เรียกว่าอยู่ปลายน้ำแหละคลุกคลีกับคนที่อยู่ปลายน้ำก็คือลูกค้านะคะ เขาก็จะรู้ว่าความต้องการของลูกค้าเป็นแบบไหน แล้วก็มีการทำระบบการบันทึกแบบ backlog file นะคะ backlog file มันคือระบบการจองเพื่อการสั่งผลิตสินค้าหรือสั่งซื้อสินค้านะคะ ฝ่ายเซลล์หรือฝ่ายขายเนี่ยเขารับเอาความต้องการเข้ามา ซึ่งความต้องการตรงนี้เนี่ยเขาก็จะต้องมีการรับรู้และรับทราบก่อนว่าสินค้าเนี่ยมันจำเป็นจะต้องผลิตใหม่ไหม หรือว่ามันมีพร้อมขายเลย นะเพราะนั้นตรงนี้ฝ่ายเซลล์ก็จะต้องรับทราบข้อมูลตรงนี้เช่นกัน นอกจากนั้นยังมี inventory control inventory control อี อาร์ พี เอามาช่วยอะไร เอามาช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวของสินค้าในคลัง ไม่ว่าจะเข้าออก เข้าเท่านี้ออกเท่าไหร่ เอามาใช้ในการพยากรณ์แนวโน้มตามฤดูกาล หรือว่าจะเอามาใช้ในเรื่องของการปรับจุดสั่งซื้อ นั่นก็คือ อาร์ โอ พี นะคะ เด็กๆพอจะจำ inventory การเรียน inventory ได้ไหมอ่ะ การเรียน inventory เกี่ยวข้องกับสั่งเมื่อไหร่ และสั่งเท่าไหร่ อันนี้ย้อนกลับไปจนถึง สองศูนย์หนึ่ง เลยนะนึกออกไหมคะ สินค้าคงคลัง สินค้าคงคลังที่เรามีอยู่ในคลัง สิ่งที่เราต้องคอยเช็คตลอดเลยก็คือ ระดับของมัน มีมาก มีน้อย ลดลงมากน้อยจนถึงจุดที่ต้องมีการสั่งซื้อใหม่หรือไม่ ซึ่งตรงนี้จะต้องมีการพยากรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ มีการพยากรณ์ดูแนวโน้มว่าเราควรจะสั่งซื้อเข้ามาไหม สั่งซื้อปริมาณเท่าไหร่บ้าง ดูการเคลื่อนไหว และถ้ามันถึงจุดสั่งซื้อปุ๊บ ต้องสามารถที่จะพ่วงและเชื่อมโยงกับระบบจัดซื้อ สั่งซื้อเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย มีการกำหนดรอบเวลา มีการคิดคำนวณ Safety Stock นะคะ ตัว Inventory เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเกี่ยวข้องกับต้นทุนโดยตรง ทั้งต้นทุนของการจัดซื้อเข้ามา รวมไปถึงต้นทุนของการจัดเก็บสินค้าด้วย ถ้าเราวางแผนไม่ดี สต็อกบวม สต็อกเยอะเกินไป ตัวนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสระบายของไม่ทัน บางครั้งมันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของสินค้าหมดอายุ หรือคุณภาพที่มันเสื่อมถอยลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทางที่ดีก็ควรจะมีระบบเข้ามา support ด้วยเหมือนกัน อย่างน้อยๆก็จะเป็นการ recheck ได้ว่าสถานะของคลังสินค้าเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ purchasing purchasing นะคะ เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อทั้งหมด แล้วก็เชื่อมโยงกับการเงินหลายๆ สกุลเงินด้วย เพราะอย่าลืมว่ายิ่งเป็น อี อาร์ พี ที่เป็นระบบใหญ่ทำงานเชื่อมโยงกันหลายๆองค์กร บางครั้งทำธุรกิจระหว่างประเทศ ค่าเงินไม่ได้ใช้แค่สกุลสกุลเงินเดียว มันมีทั้งเงินเงินบาท เงินดอลลาร์ เงินเยน เงินวอน หลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ อี อาร์ พี จะเข้ามาตั้งแต่กระบวนการของการจัดซื้อ ผ่านขั้นตอนทุกอย่างว่าจะเป็นการรับคำสั่งซื้อ การกำหนดเวลาจัดส่งเงื่อนไขในการจ่ายเงินนะคะ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องตรงนี้จะเกิดขึ้นหมดเลย การปรับยอดวัตถุดิบแบบอัตโนมัติ มีการรับคำสั่งซื้อหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ หน้าร้านนะคะ นอกจากนั้นยังมีระบบที่เชื่อมโยง กับภาษี มีการจ่ายภาษี มีการแจ้งภาษีที่เป็นไปตามกฎระเบียบที่ถูกต้องของกรมศุลกากรนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือระบบสั่งซื้อเนี่ยหรือ purchasing เนี่ยนะคะ จะต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับแผนกคลังสินค้า สามารถที่จะส่งสินค้าเข้าคลังได้อย่างอัตโนมัติและรวดเร็ว เวลาที่เราจัดซื้อสินค้าเข้ามาเนี่ย ของเนี่ยไปถึงหน้าคลังเนี่ย ข้อมูลทุกอย่างจะต้องเข้าไปในระบบทันทีแล้ว พร้อมกับที่ของไปวางไว้อยู่หน้าคลังอยู่ในลาน cross dock แล้วเนี่ย ต้องเข้าไปพร้อมกันทันที เวลาที่ทำการสั่งซื้อเข้าไปปุ๊บ ข้อมูลจะถูกส่งไปที่ warehouse แบบอัตโนมัติเลย พร้อมกับสินค้าที่ไปวันนั้นนะคะ